Living life every day, late at night.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีเมถุน แล้วก็ลัคนาเมถุนนะคะ หรือว่าบางคนก็ออกเสียงว่ามิถุนเนาะ แต่ว่าพี่หมอถนัดออกเสียงว่าเมถุนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่หมอจะมาเปิดไพ่เหมือนเดิมค่ะ เปิดไพ่อ่านการงานแล้วก็การเงินค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในเดือนกุมภาพันธ์นะ ชาวราศีพฤษภ โอ้ ขออภัย ชาวราศีเมถุน และลัคนาเมถุนนะคะ การงานและการเงินเป็นยังไงบ้างนะ เอ่อ บางคลิปอะ จริงๆอะมันไม่มีอาการนี้มานานมากแล้วนะ ก็คือการพูดทวนราศีลัคนาผิดบางครั้งมัน มันติดปากค่ะ เพราะว่าเวลาพี่หมออัดคลิปเนี่ย เราก็จะอัดแบบติดๆกันเนาะ รวดเดียว ซึ่งมันมีความผิดพลาดได้นะคะ อันนี้ไม่ได้แก้ตัวนะ แต่ว่าบอกเอาไว้ก่อนเลย เพราะว่าเข้าใจได้ค่ะ บางทีฟังๆอยู่มันสะดุดเนาะ มันเหมือนแบบ เอ้ย ตกลงมันราศีอะไรกันแน่ ฟังแล้วมันอาจจะรู้สึกแบบสะดุดหูอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขออภัย ให้ยึด ให้ยึดนี่เลย ต้นคลิปนี่เลย พี่หมอพูดถึงราศีอะไร ลัคนาอะไรก็ตามนั้นนะคะ แล้วก็ให้ยึดปกคลิปแล้วกันนะคะ แต่ในระหว่างคลิป ถ้ามีหลุดหลุดพูดผิดไปพูดเป็นแบบราศีก่อนหน้าลัคนาก่อนหน้าบ้างนี่ก็คือเรื่องปกติมากต้องขออภัยนะคะ แต่จะพยายาม อ่า ไม่ ไม่พลาดนะ ไม่พลาดแล้วกันนะคะ จะพยายาม เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่การงานนะคะ มาดูซิว่าเมถุน เมถุนนะคะ ย้ำชาวเมถุนนะคะ การงานในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นยังไงบ้างนะ เริ่มที่การงานก่อนเหมือนเดิม วันนี้ใช้ไพ่สำรับโปรดอีกหนึ่งสำรับนะคะ ใครที่เล่น Pick a Deck Pickacard จะเห็นสำรับนี้บ่อยอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายฟังลัคนาราศีอย่างเดียวอาจจะไม่คุ้นตาเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของไพ่สำรับนี้กันไปพร้อมๆกันนะคะ เดท หกไม้ ว้าว The World งานต่างประเทศเด่นมากเลยอะ หนึ่งดาบ สองไม้ เจ็ดถ้วย ว้าว The Sun สิบไม้ อุ้ยขออภัย ขออภัยค่ะ ไพ่โดดออกจากมือ แล้วก็เจ็ดไม้นะคะ อืม มีชาวราศีเมถุนหรือว่าลัคนาเมถุนท่านไหนที่ฟังอยู่แล้ว ตอนนี้มีความคิดที่จะไปทำงานต่างประเทศหรือว่าตัวเองกำลังทำงานอยู่ที่ต่างประเทศบ้างไหมคะ คือพี่หมอมองว่า ค่อนข้างเด่นนะ ค่อนข้างเด่น เด่นในด้านไหน ในด้านดีแน่นอนนะ เอาง่ายๆ ใครที่มีความคิดอยากจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะ ก็ คุณลงมือทำได้เลยเดือนนี้ ไปยื่นเรื่องขอวีซ่งวีซ่าทำเรื่อง สมัครงงสมัครงานที่ต่างประเทศรอได้เลย มีเกณฑ์ที่จะ ผลักดันหรือว่าส่งเสริม ใช้คำว่าส่งเสริม ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีเกณฑ์เนี้ยเข้ามานะ ก็จะได้ง่ายอะไรประมาณนี้ แต่ว่าต้องลงมือทำนะคะ อยู่เฉยๆไม่ได้นะ อันนี้บอกก่อน แล้วก็ หรือใครที่อยู่ต่างประเทศอยู่แล้วนะ ตอนนี้ฟังอยู่ต่างประเทศเลยค่ะ แล้วก็ ก่อนหน้า ก่อนหน้าเดือนกุมภาเนี่ย มีปัญหามีอุปสรรคอะไรก็ตามเดือนนี้ เป็นเดือนที่คุณจะค่อยๆคลี่คลายปัญหาและอุปสรรคต่างๆของคุณได้นะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้ข้องเกี่ยวกับต่างประเทศเลยเนี่ย มันก็ได้หลาย part นะ มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ด้วยนะ เออ งานออกจากที่เก่าไปที่ใหม่เนี่ย เดือนนี้มีนะคะ ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุน มีข่าวดีจากงานใหม่ มีโอกาสใหม่ๆนะคะ มีการเดินทางก็ได้ค่ะ เจ้านายส่งไปทำงานอย่างเงี้ย นะ แล้วก็บางคนก็เป็นเรื่องของความก้าวหน้าค่ะ อุ้ย เรื่องดีเยอะ เพียงแต่ว่าเป็นขั้นแรกนะทุกคน เป็นบันไดขั้นแรก เป็นก้าวแรก นะ ไม่ใช่ว่าเปรี้ยงเลยปังเลยทันทีทันใด แต่เห็นทางออกละ เห็นเส้นทางใหม่ละ เห็นหนทางละ จะเอายังไงจะไปในทางไหน ก่อนหน้านี้มองไม่เห็นเลยมืดแปดด้าน จะไปทำงานต่างประเทศไม่มีวี่แววเลยจะไปได้ยังไง ไม่รู้จะเริ่มยังไงเดือนนี้ได้เริ่ม ไปแล้วอยู่ต่างประเทศแล้ว แต่งานที่ทำอยู่ไม่โอเคเลย ก็เดี๋ยวจะมีงานที่ดีกว่า มีโอกาส มีช่องทาง มีเส้นทางใหม่เข้ามาในเดือนนี้ค่ะ แต่ว่าเพิ่งเริ่มนะ หรือแม้กระทั่งถ้าเราเนี่ยไม่ได้อย่างที่พี่หมอพูดเมื่อกี้เราไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการต่างประเทศเลย หนูก็ทำงานอยู่ไทยปกติ ไม่ได้มีความคิดจะไปทำเลย ก็ มีเกณฑ์ที่จะออกจากงานนะ แต่เป็นการออกแบบคิดมาดีแล้วไตร่ตรองแล้ว นะ คิดมาดีแล้วไตร่ตรองแล้วมองว่ามันถึงเวลาแล้วที่ต้องออกไปโต เดือนนี้คุณก็จะทำ บางคนก็จะมีข่าวดีเข้ามา อ่ะ ไม่คิดหรอก ไม่ได้อยากจะไปโตที่ไหน ชอบที่นี่อยู่แล้ว ที่นี่ก็โอเคแล้ว ก็สามารถกลายมาเป็นเรื่องของความก้าวหน้ามั่นคง อีกสเต็ปถัดไป เป็นเรื่องของการเลื่อนขั้นได้นะคะ เป็นเรื่องของการ ได้รับข้อเสนอดีๆบางอย่างเข้ามาที่ดีกว่า แต่ว่าเป็นขั้นแรกเสมอ จำเอาไว้นะ สิ่งต่างๆที่พูดไปทั้งหมดในเดือนนี้เป็นก้าวแรกก่อน ให้เราได้เริ่มก้าว เริ่มเห็นเส้นทางใหม่ เริ่มเห็นทางออกใหม่ เริ่มเห็นโอกาสใหม่ แล้วก็เริ่มทำนะคะ คือความสำเร็จอะเหมือนมัน มันเพิ่งเริ่มต้น อ่ะ ให้เราได้เริ่มทำก่อน เท่านั้นเองค่ะทุกคนนะคะ อุปสรรคปัญหาเดือนนี้มีไหม ส่วนตัวเนี่ย พี่หมอมองว่าอุปสรรคและปัญหาของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้มันไม่ค่อยเด่นนะ จริงๆ พี่หมอกลับมองแบบนั้นนะ มองว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆทั่วๆไปเลยค่ะ อย่างมากเลยคืองานเยอะ อ่ะ งานมันเยอะหน่อย งานยุ่งหน่อย หลายคนมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากกว่าหนึ่งอย่างในเดือนนี้แน่นอนนะคะ อ่า บางคนเนี่ย อ่า ออกจากงาน อ่า ขออภัยค่ะ ทำงานประจำ แล้วนึกอยากจะทำ อ่า อะไรเพิ่มเข้ามาในเดือนนี้ อ่ะ ก็จะเนี่ยเรียกได้ว่าเรามีความรับผิดชอบมากกว่าหนึ่งอย่าง อยากจะ เอ่อ เปิดกิจการเล็กๆอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ เราก็ มีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่าชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนในเดือนนี้มันจะมีอุปสรรคอะไรขนาดนั้น แต่กลับมองว่าเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้น เป็นเดือนแห่งการกล้าคิดกล้าลงมือทำกล้าที่จะเสี่ยง ให้ตัวเองเนี่ยก้าว ก้าวไปอีกสเต็ปในชีวิตมากกว่านะคะ ใครที่ เดือนกุมภานี้นะ เรื่องเกี่ยวกับงาน อยู่ในลักษณะของการต้องแข่งขัน ต้องไปสอบแข่งขันกับเขา ไปสอบสัมภาษณ์แย่งงานกับเขา อะไรใดๆ ต้องทำผลงานแข่งกับเขา เดือนนี้ก็มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ สิ่งที่คุณเพียรพยายามทำเนี่ย มันจะ ส่งผลให้คุณ ได้รับชัยชนะในเส้นทางของคุณ แต่ว่าก็เป็นชัยชนะแบบเริ่มต้นนั่นแหละนะ เหมือนแบบอ่ะไปสอบแข่งขัน ก็สอบผ่านอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วคุณต้องเข้าไปแข่งต่อแหละ เข้าไปแข่งต่อในองค์กรนั้นๆ ถูกไหม เออ อารมณ์มันประมาณนี้ หรือจบเดือนนี้ก็ไปต่อเดือนหน้าอย่างเงี้ยค่ะ นะ เป็น เป็นช่วงของการพยายามกอบโกยชื่อเสียงผลงานรวมถึงสร้างดีกว่า ใช้คำนี้ดีกว่านะ สร้าง ผลงานสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองนะคะ และทำได้ดีด้วย บอกเลยว่าเมถุนทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่ดี เดทอ่ะ ใครเห็นก็กลัวเนาะ ไพ่เดท แต่จริงๆแล้ว เปิดมาเป็นใบแรกขนาดนี้ต้องใช้คำว่า หากชาวเมถุนท่านไหนฟังอยู่ แล้วคุณกำลังอยู่ในช่วงที่มีอุปสรรค มีปัญหารู้สึกแบบ เนี่ย สอง สาม สี่ เดือนที่ผ่านมามันไม่ค่อยดีเลย มันติดมันขัด บอกเลยเดือนนี้จะได้แก้ไขความติดขัดจะค่อยๆคลี่คลายนะคะ อ่ะ ข้อเสียสักข้อที่เห็นชัดขึ้นมาเนี่ย เพิ่งเห็นเลย คือหากคิดจะทำอะไรเพิ่มเติมมากกว่า มากไปกว่าสิ่งที่มันจะเข้ามาในเดือนนี้ พี่หมอมองว่ามันเป็น เป็นช่วงที่เราทำไปได้ไม่ ไม่ได้มากกว่านี้แล้วค่ะ นึกออกปะ เหมือนแบบจริงๆแล้วอ่ะ เมถุนอ่ะ มีไอเดียเยอะแยะมากมาย อยากทำอะไรเยอะมาก แต่สิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่ในเดือนนี้มันเยอะแล้วค่ะ หากจะทำอะไรใหม่ใหม่ไปกว่านี้อีกเนี่ย มันจะยากหน่อยเท่านั้นเอง แต่ถามว่าได้ทำไหม ก็อยู่ที่ตัวคุณนะ เพราะพี่หมอมองว่าไพ่ของชาวราศีเมถุนนี่คือแบบ เหมือน เหมือนมันมีจังหวะให้ได้ทำก็เยอะค่ะ เพียงแต่ว่ายากนะ อ่า ถ้าจะทำหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย คุณก็ต้องบริหารจัดการเวลาเวลาของคุณให้ดีนะ แต่ใจอ่ะ ถ้าให้พี่หมอพูด พี่หมอ cheer up ให้ไปในเรื่องที่สำคัญสำคัญมากกว่าที่จะจับฉ่ายนะคะ ไม่ต้องทำเยอะ ทำ ทำเรื่องหลักๆ อะอย่างคุณโฟกัสเรื่องการเดินทางไปทำงานต่างประเทศคุณลุยเลย แล้วคุณระหว่างเนี้ย ระหว่างคุณรอวีซ่า ระหว่างคุณรอการตอบรับจากบริษัทต่างประเทศเนี่ย คุณทำอย่างอื่นเสริมๆไปอย่างเงี้ย ได้แต่ก็คือเต็มที่กับเป้าหมายหลักอะ อารมณ์ประมาณนั้นจะดีมากนะคะ อันนี้ก็คือการงาน โอ้โห แทบหาข้อติอะไรให้ไม่ค่อยได้เลยอะ มันดี มันเป็นเหมือนเดือนที่เริ่มหายใจคล่องขึ้น เริ่มเห็นทิศทางแห่งการเปลี่ยนแปลง เริ่มเห็นเส้นทางที่เราจะเดินชัดขึ้น แล้วก็ลงมือทำ เนี่ยแหละค่ะ คือ keyword ง่ายๆและสั้นๆเลยของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนในเรื่องการงาน อุปสรรคปัญหาอะไรก็น้อยมากนะคะ ช่วงเดือนนี้ก็โดดเด่นเรื่องการเจรจาด้วยนะ เออ ไปเจรจาไปติดต่อไปประสานงานอะไรกับใครนี่ก็ค่อนข้างที่จะราบรื่น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีนะคะ อะไรที่มันเป็นอุปสรรคติดขัดเป็นปัญหา เดือนนี้จะดีขึ้นนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูการเงินกัน ถ้ามันไม่มีอะไรแย่เราอย่าไปหามันนะ ดวงรวมพี่หมอจะไม่ค่อยมองหาเรื่องทุกข์นะคะ ถ้ามันไม่ขึ้นนะ นะ จะได้ไม่เครียดไง อ่า การเงินค่ะ การเงินของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทิศทางการเงินเป็นยังไงบ้าง รายรับรายจ่ายโชคลาภมีไหม รายได้พิเศษ โบนงโบนัสยังมีกันหรือเปล่านะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ เด็กดาบ เก้าเหรียญ ห้าเหรียญ สี่ไม้ ห้าดาบ หกเหรียญ The Strength สองเหรียญ The Moon อืม เอาจริงๆนะ พี่หมอมองว่า ถ้า การใช้จ่ายส่วนตัวค่ะ รับจ่ายส่วนตัวของชาวเมถุนเนี่ย ไม่ได้ ใช้คำว่าอะไรดีอะ ไม่ได้แย่ อืม อย่างรายรับอย่างเงี้ย พี่หมอมองว่าก็ยังมีเกณฑ์ดีๆเข้ามาอยู่นะคะ นะ ใครที่อาชีพอิสระเนี่ยอยากจะรู้แหละว่าการเงินตัวเองเป็นยังไง บอกเลยว่ารายรับยังดีอยู่นะ ยังมั่นคงอยู่ การเงินโดยพื้นฐานเนี่ยถือว่ายังอยู่ในความมั่นคง อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ แต่สิ่งที่เป็นปัญหาของชาวราศีเมถุน พี่หมอมองไปในเรื่องของการที่เราต้องเข้าไปรับผิดชอบอะไรแทนใคร มันขึ้นน่ะ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ อืม อยากให้ระวังนะคะ การถูกหยิบยืม เนี่ยเด่นมากเลย การเข้าไปช่วยเหลือใครอย่างเงี้ย มีโอกาสที่จะมีคนอายุน้อยกว่า เข้ามาสร้างปัญหาให้เรานะ เราอยู่ของเราเฉยๆเนี่ย แต่คนที่อายุน้อยกว่าจะเป็นลูกหลานบริวารในบ้านสัตว์เลี้ยง ได้หมด หรือคนที่อายุน้อยกว่าเลยค่ะ คำพูดตรงๆเลย เป็นคนอื่นก็ได้ ไม่ต้องเป็นคนในบ้านก็ได้ นะ แต่ขอให้เป็นคนใกล้ตัวหน่อยนะคะ เพราะในหน้าไพ่ยังไม่ใช่เกณฑ์มิจฉาชีพนะคะ แต่ว่า เอ่อ มองว่าเป็นคนที่เรา เราแบบ ก็รู้สึกว่าเราต้อง support เขาอะนะ เขาอาจจะเอาปัญหาบางอย่างเข้ามาให้เราในช่วงเดือนนี้นะคะ ทำให้เราต้องเสียเงินเสียทองไปกับเขาเนี่ยแหละ ที่พี่หมอมอง นะ ถ้าใครมีลูกๆหลานๆก็ เรื่องสุขภาพได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครมีลูกหลานอยู่ในวัยแบบวัยรุ่นหน่อย เลือดร้อนหน่อย อารมณ์ร้อนหน่อยนี่ให้ระวังนิดนึงนะคะ เขาจะเอาปัญหามาให้เรา ทำให้เราต้องไปรับผิดชอบแก้ไขปัญหาให้เขาอะ ไปมีเรื่องมีราวกับ วัยรุ่น ต่างถิ่นหรือไปที่ไหนแล้วไปสร้างเรื่องสร้างราวตีรันฟันแทงหาเรื่องหาราวมาให้อะประมาณนี้ค่ะ มองว่าจะเสียเงินให้คนที่อายุน้อยกว่า ค่อนข้างง่ายแล้วกันนะคะในเดือนนี้นะ แล้วก็ ถ้าเป็นตัวเราเองก็จะมาจากการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยเนี่ยแหละค่ะนะก็จะมีรายจ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะสาวๆนะพี่หมอมองว่า ในเดือนนี้จะใช้เงินหมดไปกับเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เสียให้กับแฟนเราเออยิ่งถ้าแฟนอายุน้อยกว่านี่ใช่เลย นะแล้วก็ จะบอกว่าความมั่นคงมันดีใช่ไหมก็คือรายรับอะไรเนี่ยมันยังดีแต่รายจ่ายเนี่ยหมดไปกับ อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะถ้าควบคุมไม่ดีนะคะมีเกณฑ์นะที่จะช็อตนะพี่หมอพูดเลยนะต้องบริหารหรือว่าจัดการเงินดีๆแล้วก็มัน ถ้าช็อตเนี่ย อ่ะถ้าบางคนกลัวละฟังขึ้นมาเฮ้ยช็อตเลยหรออะไรอย่างเงี้ยพี่หมอก็ มองว่าข้อดีคือชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนมีมี ครอบครัวก็ได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุน support ทางการเงินอยู่แต่ว่า มันก็ไม่ได้มากมายพอจะแก้ปัญหาถ้ามันเกิดขึ้นมันออกแนวแบบเอามาหมุนอ่าเขาช่วยให้เราเอามาหมุนใช้จ่ายไปก่อนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็ มาจากเรื่องงานได้ด้วยนะใครเป็นอาชีพอิสระก็ เจอรายจ่ายตัวนี้เข้าไปอยู่ๆมีลูกค้าจ้างงานมาพอดิบพอดีอะไรประมาณเนี้ยแต่มันก็เป็นเกณฑ์แบบให้เราได้หมุนน่ะไม่ทันให้เราได้เก็บได้ออมเพราะฉะนั้นเรามัดระวังอ่ะอย่างที่พูดไปแล้วนะคะเรื่องของคนอายุน้อยกว่าบริวารบุตรหลานในบ้านนะคะรวมถึง การใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอันนี้หลักๆประเด็นหลักๆจะเสียกับอะไรแบบนี้เยอะมากแล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยก็เป็นอีกหนึ่งเกณฑ์นะคะที่จะเสียเยอะในเดือนนี้ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยหรือว่าบุคคลในบ้านคุณพ่อคุณแม่ได้ไหม เอาจริงๆอ่ะคุณพ่อคุณแม่ที่หมอมองว่าเขาเป็นสายซับเรามากกว่าเราไปไปให้เขานะคะแต่ว่า ก็ก็เป็นได้บางคนไพ่มันกลับด้านได้ค่ะก็เป็นได้ค่ะนะ แต่ก็ ก็จะเอาเอาอยู่อยู่นะ ชาวราศีเมถุนนะคะเมื่อกี้มีพูดพฤษภไปบ้างไหมเนี่ยชาวราศีเมถุนก็ยังจัดการการเงินตัวเองได้ดีอยู่แหละค่ะเพียงแต่ เราจะดีกว่านี้นะเออดีกว่านี้ถ้าเราแบบระวังหรือว่ารอบคอบในการใช้จ่าย เกณฑ์การเสียเงินในช่วงเดือนนี้นอกจากเรื่องที่พูดไปทั้งหมดแล้วยังห่วงอีกหนึ่งเรื่องคือ ไปทำอะไรแล้วไปแบบ ไม่รอบคอบอ่ะเช่นไปเที่ยวอ่ะไปเที่ยวผับแล้วกัน ที่คนเยอะๆแล้วไปลืมของมีค่ากระเป๋าสตางค์วางหายอะไรเงี้ยไปเดินห้องเดินห้าง มัวแต่เมาท์มอยกับเพื่อนฝูงหรือว่าโฟกัสมือถือลืมกระเป๋าตังค์ได้หมดเลยนะคะมีเกณฑ์พวกนี้ด้วยนะพยายามรอบคอบนิดนึงนะคะเวลาไปไหนมาไหน เกณฑ์การถูกหยิบยืมเมื่อกี้พี่หมอมีพูดเนาะ ก็ อันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่นะว่าชาวราศีเมถุนจะให้หรือจะไม่ให้ แต่ถ้าถามพี่หมอว่าให้ไปแล้วเดือดร้อนไหมมันก็เหมือนเราเอาเงินเราไปให้เขาใช้เราอาจจะต้องเป็นฝ่ายหมุนเงินแทนนะคะแล้วก็ เขาจะคืนไหมอันนี้พี่หมอว่าเขาคืนแต่คงไม่คืนในเดือนกุมภาแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ระวังหรือว่าคำนวณตัวเองให้ดีก่อนว่าเราจะให้เขาไปเนี่ยเราจะเดือดร้อนไหมแบบนั้น การลงทุนอะไรในเดือนนี้ยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะอยากให้เบรกไปก่อนยังไม่ใช่จังหวะที่ดีกับการจะลงทุนอะไรเพิ่มเติมโชคลาภในเดือนนี้ก็ยังไม่โดดเด่นเช่นกันนะคะ ไม่เหมาะเลยแหละเอาจริงๆนะยังไม่เหมาะมีโอกาสเสียมากกว่าจะได้นะคะอันนี้ก็คือสถานการณ์การงานและการเงินค่ะของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนตัวไม่ได้คิดว่ามันแย่นะ ถือว่ากลางๆนะสำหรับพี่หมอนะชาวเมถุนนะคะอาจจะยังมีเรื่องที่ต้องระมัดระวัง นะเรื่องการใช้จ่ายอะไรใดๆก็พยายามรอบคอบมีสติก็จะผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้ค่ะนะคะเอาล่ะยังไงก็ฝากทุกคนเนี่ยอยู่เป็นกำลังใจ support กันด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่อยู่ข้ามปีกันมาเดี๋ยวพอประมาณเดือนเมษาช่องมันก็น่าจะโตครบหนึ่งปีพอดีก็อยากจะให้ทุกคนอยู่ไปถึงตอนนั้นกำลังคิดกิจกรรมอยู่ด้วยนะคะอย่างในเพจ Facebook อะถ้าใครไม่ได้ตามจะไปติดตามกันก็ได้นะในเพจเนี่ยพี่หมอมีกิจกรรมปีใหม่มีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดือนกุมภาก็มีกิจกรรมวันเกิดของพี่หมอด้วยนะคะซึ่งในเพจเนี่ยเล่นกันเป็นปกติแต่บางคนเนี่ย อาจจะไม่รู้เนาะฟังกันแต่ในช่องนะคะอยากให้ลองไปกดติดตามเพจกันไว้ก็ได้ค่ะนะคะเผื่อจะได้เล่นกิจกรรมอะไรกันในช่องเนี่ย มันยังทำไม่ครบปีพี่หมอยังคิดไอเดียในการจะทำกิจกรรมอะไรไม่ค่อยออกค่ะก็เลยทำเป็นพวกคอนเทนต์เป็นคลิปอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักไปก่อนแต่เดี๋ยวคิดว่า อาจจะมีกิจกรรมครบหนึ่งปีเนี่ยแหละ อยากให้รอติดตามกันแล้วกันนะ ว่ากิจกรรมนั้นคืออะไรนะคะ ก็มีของแจก มีของขวัญ มีกิฟต์เล็กๆน้อยๆค่ะ ให้มาลองลุ้นร่วมสนุกกันนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนรอตามด้วยแล้วกันนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณชาวราศีเมถุนทุกท่านค่ะ อย่าลืมว่านี่คือดวงรวมนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าฟังแล้วไม่สบายใจ ใครอ่ะคนที่เข้ามาฟังเป็นราศีเมถุน แต่มีลัคนาอยู่ในราศีอื่น เดี๋ยวไปรอฟังลัคนาดูก็ได้นะคะ หรือว่าเนี่ยที่ฟังอยู่เราเป็นลัคนาที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุน แต่ว่าเป็นราศีอื่นก็ไปรอฟังราศีของตัวเองก่อนก็ได้ อย่าเพิ่งไปเครียดกับไพ่นะคะทุกคน มันคือดวงรวมนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปความรักความสัมพันธ์สุขภาพปีนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆในช่องด้วยนะ อยากให้ทุกคนอยู่เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ